เขาเป็นวัยชราถ้าเราวู้ฮู้มาเขาจะตุยเย่ไหมนะ <laughs> อุ๊ยอยู่ๆก็ได้ไอเดียในการฆาตกรรมสามีอุ๊ยวิงวิงแหวนใหญ่เพชรสี่กะรัต
Ringu.
แล้วก็มีแหวนให้เขานะ เป็นแหวนเพชรชุบ <laughs> เพชรปลอมซีแซดเอาละ <laughs> ทุกคน <laughs> โอ๊ยอ๋อมันเป็นอย่างนี้ <laughs> อ๋อโอเคโอเคอืมเอ่อเกมซิมนี่มันเป็นเกมตลกสินะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Challenge Black Widow นะคะ เป็น part ที่สองแล้วเนาะ ใครยังจำ part แรกได้ไหมคะ หลังจากที่เราวางยาพิษนายเจ สามีของเราไป ศพของเขาก็อยู่ตรงนี้นะคะ ในห้องน้ำตายคาห้องน้ำเลย แต่ว่าวันนี้เราได้มีการปรับปรุงพื้นที่ข้างบ้านใหม่ตรงนี้นะคะ เพื่อจะเป็นที่สำหรับวางศิลาจารึกหลุมศพเนาะ เราจะลากไปวางเลย ทีนี้ดูโล่งๆ แต่จริงๆไม่โล่งนะ มันจะมีต้นไม้บังนะคะตอนนี้น้องคาร่ายังเศร้าอยู่นะคะเหลืออีกสี่สิบนาทีถึงจะสามารถทำกิจกรรมอย่างอื่นได้เนาะหายเศร้าแล้วเอาล่ะทีนี้เรามาเปิดโทรศัพท์นะคะเราจะดูศาลากามเทพกันสักหน่อยศาลากามเทพในวันนี้เรามองวัยชราด้วยดีกว่านะคะเราแค่ต้องแต่งงานเนาะอาจจะไม่ชราก็น่าจะได้นะคะอุ๊ยเป็นผู้หญิง <laughs> แต่งงานกับผู้หญิงได้ไหมจริงๆผู้หญิงอาจจะรวยกว่าก็ได้นะน้องคนนี้ชื่อเอออ่านไม่ออก <laughs> ไม่มีที่อยู่เนาะไม่เปิดเผยวัยหนุ่มสาวบราเดนเหรอวัยชราไม่เปิดเผยเป็นคนขี้หึงชอบเข้าสังคมโอเคเอลผู้หญิงอีกแล้วเป็นผู้ใหญ่รักการกินแล้วก็เป็นคนใจร้ายโอ้ยซีเมียนผู้ใหญ่ไม่เปิดเผยชอบซึมหัวสูงหัวสูงค่ะแปลว่ามีเงินก็ได้นะแต่ดูจากการแต่งตัวแล้วอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่อืมวัยชราผู้หญิงโจดี้นักรักแล้วก็เป็นอัจฉริยะอู้อาจจะรวยผู้ชายตะกะตะกามฝึกฝนสู่ความชำนาญ This trait is a turn off for Kara แปลว่านิสัยตะกะตะกามเป็นสิ่งที่คาร่าไม่ชอบเรามาเริ่มจากหนุ่มใหญ่ก่อนนะกันเผื่อเขาอาจจะมีเวลาอยู่ในโลกนี้ไม่นาน <laughs> ฮัลโหลค่ะใช่คุณบราเดนไหมคะฉันเห็นโปรไฟล์ของคุณในอืมสารกรรมเทพนะคะเป็นคุณหรือเป็นพี่มิตรอุ้ยเราไปเดทได้เลยเหรอเดทเพื่อทำความรู้จักงั้นเราไปเลยแล้วกันเนาะอ๋อสถานที่ก่อนเอาเลือกอีเวนต์ก่อนวูฮูเลยได้ไหม <laughs> socialize นะคะโรแมนติกนะใกล้ชิดทางกายเลยไหม dance ไหมเราจะดู seductive dance อีกรอบหนึ่งไหมเต้นแบบยั่วยวนเนาะเอ่อแล้วก็เอา be friendly ไปอีกอันหนึ่งเนาะสถานที่เราจะไปเดทกันที่ไหนไปโรงยิมไปสวนสาธารณะเราเคยไปแล้วเราจะไปที่อื่นบ้างในคลับในวิลโลครีกน่าจะไม่เหมาะหอสมุดพิพิธภัณฑ์สวนสาธารณะบาร์อุทยานแห่งชาติ <laughs> ไปทำอะไรทาโทซ่าร้านนั่งเล่นเออเราไปร้านนั่งเล่นดีกว่าคุยหนุ่มผมยาวใส่สูทขอมองหน้าชัดๆแป๊บหนึ่งนะทำไมเขาทำหน้าเศร้าจังเลยหรือเป็นที่ร่องแก้ม <laughs> เออเอามาทักทายกันก่อนนะคะอ๋อเราไม่ต้องทักทายเลยเหรออ๋อเรารู้จักกันอยู่แล้วสินะงั้นเราชมเชยเขาหน่อยไหมประจบประแจงเลยแล้วกันอะอ่ะทีนี้เราขอดูในส่วนของภารกิจในการเดทครั้งนี้นะคะเราจะต้องมีปฏิสัมพันธ์กันสิบครั้งเราจะต้องจีบเขาสองครั้งแล้วก็ต้องมีการเอ่อ skinship จับมงจับมือกันสองครั้งคุยแล้วก็เต้นอีกหนึ่งครั้งว่ะ
Oh, yes.
เราจะคุยจนกว่าความสัมพันธ์จะถึงครึ่งหลอดนะคะ
Payfin.
แล้วหลังจากนั้นเราจะเริ่มกดจีบนะ
Filbar. Bibowis Varspa.
วิเรายืนอยู่ข้างนอกกันนานมากเลยนะทุกคนฟ้ามืดแล้วรีบเข้าไปข้างในก่อนนะคะ <laughs> มัวแต่คุยเอาแล้วคุณไม่เปิดประตูให้ฉัน เหมือนไม่ค่อยจะโรแมนติกเอาเอาบังบังบังอุ้ยเสียงเพลงเหมือนอยู่ในผับ ร้านนั่งเล่นตอนกลางคืนกลายเป็นผับเฉยเลยทุกคน แต่ก็มีเทียนดูโรแมนติกอยู่นะ ทำไมเขาดูเบื่ออย่างนี้ล่ะทุกคน เราจะทำให้เขาไม่เบื่อนะคะ คุณจะมาเบื่อฉันได้ยังไง เล่าเรื่องน่าฟังดีกว่า
Oh, Rinka.
ต้องเริ่มจีบเลยไหม
Arveni Shopshin Zubar.
ตอนนี้เสี่ยงไหม ไม่เสี่ยงหรอก จีบเลยแล้วกัน โรแมนติก การจีบ อืม เอาจีบตรงๆ หรือว่ามุกเสี่ยวเกี่ยวรักดีนะ ชมเชยก่อนแล้วกันเนาะ เอาเบาๆก่อน เดี๋ยวเขาจะกลัวแล้ววิ่งหนี
Pusley, Jeffinau Nuloy.
<laughs>
Jilibar Kitsune.
จีบต่อจีบต่อทุกคน เราสามารถจีบได้
Uh-huh. Oh.
เราจะจีบซ้ำๆจนกว่าเราจะเขาจะชอบเรา ถามคำถามลามกได้ด้วย
Uh-huh.
อุ๊ย ได้แล้วได้แล้ว Romantic Satisfaction Begin นะคะ ตอนนี้เรามีความสัมพันธ์กันแล้วนะทุกคน ที่นี้ที่นี้ที่นี้ ความรัก
Uh-huh.
ความใกล้ชิดทางกาย จูบแรกเหรอ
Gibbs.
แต่มันต้องยืนหมดเลยว่ะ
Floima Sharnu?
ลองไหม
Ah, Yoyim.
ได้หรือเปล่าอ่ะ มันมันยังไม่ชมพูเยอะนะ ต้องลองดูก่อนนะคะ
Oh,
เอาได้ อุ๊ย เขาดูตกใจ มือใหม่หัดรัก จำจนปล้นใจ
Oh, dag dag.
อ้าว อ๋อ ออกเดทไง ออกเดทสำเร็จ เอาเขาไปแล้ว ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาตีห้านะคะ เดี๋ยวตอนเช้าเราจะชวนผู้ชายที่เราเจอเมื่อคืนมาเที่ยวที่บ้าน
Vivaz Febene.
เราก็จะต้องแต่งตัวสักนิดนึงเนาะ เราจะเปลี่ยนชุดใหม่ให้น้องนะคะ ปรับลุคปรับลุค คือคนนั้นเขาดูเป็นผู้ใหญ่เราจะแต่งตัวให้น้องเป็นแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นิดนึงนะ ใส่เป็นชุดกระโปรงหรือชุดเซ็ตดีนะ อุ้ย อุ้ยน่ารักมือ เฮ้ยน้องดูอ้วนขึ้นอ่ะทุกคน ทุกคนน้องอ้วนขึ้นว่ะ อุ้ยจริงทุกคนน้องอ้วน และทุกคนอันนี้จะเป็นชุดใหม่ที่เราทำให้ยายน้องนะคะ ชุดอยู่บ้านจะเป็นมีความหรูหราและเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นชุดแต่งงานใหม่ของเรา เดี๋ยวเราต้องไปดูถ้าเราได้แต่งงานเนาะอันนี้เป็นชุดออกกำลังกายคล้ายๆเดิมนะ ชุดนอนเราเปลี่ยนเป็นสีชมพู มีชุดไปปาร์ตี้เป็นสีเขียวนะคะ สะท้อนแสงมาก สวยน่ารัก ชุดว่ายน้ำเป็นสีชมพู ชุดหน้าร้อนสีฟ้านี่เนาะ แล้วก็ชุดหน้าหนาวสีม่วงน่ารักมาก เราจะซื้อลู่วิ่งให้น้องนะคะเซนเอ็กซ์ไซส์สีชมพูด้วยน่ารักมาก ตอนเช้าก็จะให้น้องมาออกกำลังกาย ไอ้เตาบาร์บีคิวนี่ไม่ต้องเอาหรอก อ้วน ให้น้องออกกำลังกายตรงนี้แล้วกัน <laughs> ตอนนี้เช้ามืดนะออกกำลังกายได้ ดูดิตัวหนาขึ้นเยอะเลย challenge ของเราจะต้องใช้รูปร่างหน้าตาเนาะ เราก็ต้องออกกำลังกายนิดนึง วันนี้ทั้งวันจะให้น้องออกกำลังกายก่อนกันนะ เดี๋ยวใส่ชุดแต่งงานแล้วจะไม่สวย แล้วในขณะเดียวกันเราจะโทรหาแฟนเราคนไหนดี ให้เขามาหาเราเนาะ เราจะชวนอีตาคนนี้มาเนาะ บราเดนเบเคอร่าเหรอ อ่านไม่ออกไม่เป็นไรชวนอุ้ยตัวเหม็นเขียวอีเลยอุ้ยเข้ามาแล้วแป๊บนึงนะคะที่รักขออาบน้ำแป๊บนึง สามารถวูฮู้ได้ไหม เขาเป็นวัยชราถ้าเราวูฮู้มาเขาจะตุยเย่ไหมนะ <laughs> อุ๊ยอยู่ๆก็ได้ไอเดียในการฆาตกรรมสามี วีดวิววีดวิวทีนี้ความสัมพันธ์ของเราน่าจะเพิ่มขึ้นเยอะด้วยนะ รอดูนี่ไง จะเต็มแล้วเนี่ย ตอนนี้เรามีคู่รักสองคนเนาะ แต่ในนี้เขาบอกให้เรามีพร้อมกันสามคน เราต้องมีอีกคนนึงว่ะ โอ้ยเดี๋ยวนะ เขาบอกว่าพรุ่งนี้เป็นเทศกาลฤดูหนาวใช่ไหม แต่ซานตาคลอสตอนนี้ต้องมาหาเราแน่เลย เขาเหนื่อยมากทุกคนดู ความสัมพันธ์ ขอเป็นแฟนไหมเราจะขอเขาเป็นแฟนนะคะ เป็นพาติกโรเมเนอร์นะคะ เออพา
Oh, the fear.
พาติกโรเมเนอร์ เป็น romantic partner
Ah, Gleeb. Cheap.
romantic partner นะ เป็นอะไรได้อีกความสัมพันธ์เลิกลากัน
Chibquexi, Kazuni Ichuria.
อุ๊ย ขอแต่งงานเร็ว เร็วมาก
Oh, Flina Bali.
ขอเลยได้ไหม
Ha.
Borp.
แต่ชุดนี้ด้วยนะคะ ที่รัก เรารู้จักกันมานานแล้วนะ
Agonalonka.
หนึ่งวันกับอีกหนึ่งคืน
Yanasej?
Begoya?
แต่งงานกันนะ
Hibbs.
อ่ะแล้วเขาก็แต่งด้วยเว้ย
Oh, Mifa.
ใจง่ายสุดๆเลย
Hmm. Oh, Nappy Tibbs.
จะให้เขาย้ายมายังไงอะพร้อมกับเงินอะแต่งงานโดยไร้พิธี ไม่ไม่ไม่เราต้องมีพิธี ขอเข้าร่วมครัวเรือนไหมทุกคน คุณอยากย้ายมา
Mm-hmm.
Ah, yo-yo.
อยู่กันด้วยกันไหม ตกลงเหรอ โอ้มีสองหมื่นเอายังดีทุกคนยังดี สองหมื่นโอเค ก็ดีกว่าตาเจ ตาเจได้มาหมื่นสี่โอ้ my god เออเจ็ดหมื่นแล้วนะ เอามาแต่เงินได้ไหม
Yebu.
เย้
Uh-huh. Wibisu.
ไอ้ตาเนี่ยมาอยู่กับเราแล้วตอนนี้เขารู้สึกเหนื่อยล้าอย่างแรง
Oh, Garib Funkira.
Gayavuya.
โอ้ยทุกคนทำไมเราทำแบบนี้เราลืม คืองี้ทุกคน เรามีแผนว่าเราจะจีบซานตาคลอสถูกไหม ดังนั้นน่ะ พี่จะว่าจะต้องแต่งงานวันนี้ไหม แต่งเลยเดี๋ยวนี้ แล้วก็ฆ่าเลยเดี๋ยวนี้ เฮ้ย เราต้องจัดงานเลี้ยงด้วยดีกว่า จัดงานเลี้ยงรอบหนึ่ง เฮ้ยทำทุกอย่างแบบเร่งรัดนะวันที่ค่ะ organize ฉันจะจัดงานแต่ง
Bemboy Barovi.
organize บอกฮะอีกแล้วเหรอ
Gungan Ansa.
<laughs> พิธีแต่งงานเลย และพิธีแต่งงานเจ้าบ่าวเจ้าสาวมีแล้วซิมผู้มีเกียรติ เราไม่มีเอาไม่เป็นไร ผู้ดำเนินพิธีก็ไม่มี อืมว่าดอกไม้ไม่มีไม่เป็นไร แขกมีแน่นอนอีตาคนนี้ไม่ต้องมาอีตาคนนี้ไม่ต้องมา ชวนมาแต่ผู้หญิงดีไหม เออเออเราชวนมาแต่ผู้หญิงดีกว่า save นะ save โอเคสิบห้าคนพอดีเลยเฮ้ยเรารู้จักคนเยอะนะเนี่ย ในงานแต่งเราจะแลกเปลี่ยนคำสาบานเราจะเต้นด้วย เราชอบเต้นรำต้องเลือกสามอันเหรอปลาข้าวไหมปลาข้าว แล้วก็จูบแล้วจูบ สถานที่แน่นอนว่าต้องเป็นที่จัดงานแต่งอันนั้นอยู่ไหนนะ นี่ไง สถานที่จัดงานแต่ง ตอนนี้แต่งได้โอ้ย อันนี้ก็จัดได้เหรอเขามีเอ่อ venue ให้เราไหม venue ไม่เคยไปอ่ะ ลองที่นี่ไหม มันจะเป็นพิพิธภัณฑ์หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูก่อนนะ อ้าวทุกคนเรามาถึง อุ้ย คนที่มีปี
Ah, Glena Hosey.
เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
Uh-huh.
ขอดูหน่อยดิโอ้นี่มันคือบ้านมีน้ำพุตรงนี้อะมันไม่ใช่ที่จัดงานแต่งเหรอ แป๊บนึงนะเราเรา มันไม่มีที่จัดงานแต่งทุกคน เราจะต้องฟรีบิวอะทุกคนแล้วนี่ก็คืองานที่เราจัดนะคะ <laughs> มีฟลอร์เต้นรำตรงนี้ มีเปียโน มีบาร์ มีโซนนั่งกินข้าวนะ หวานมากชมพูชมพู ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เอารีบๆนะคะ แล้วงานเราก็ต้องรีบด้วยนะ เพราะว่าแขกเรามาตั้งเยอะนี่นาทำไมไม่มานั่งกัน ป้าคะขอบคุณนะคะ ช่วยส่งเจ้าสาวหน่อยเร็ว ดื้อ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  ดื้อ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 เอาเจ้าบ่าวหาย มามา ปิดล่มปิดล่ม
Una Lervi,
เจ้าสาวไม่กลัวฝน
Yam Wanifesh,
ผมสัญญาว่าจะรักคุณ ผมสัญญาว่าจะมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณ <laughs> โอ้ยเขินค่ะ
Forf Saparba, Sharu, Sengula Kadar.
ฉันก็สัญญาว่าจะรักคุณตราบชั่วชีวิตจะหาไม่วงเล็บอีกรอบชีวิตคุณ
Yanabi Lurvy, Anfora Ula. Hapiam Ravobi.
<laughs> เออแล้วไงต่อแหวนเรามาแล้วอ้าวโอเคโอเค
Chelkiatabu, Soybrif,
อยู่อุ้ยวิงวิงแหวนใหญ่เพชรสี่กะรัต
Gorish,
Aw. Ringu.
แล้วก็มีแหวนให้เขานะ
Malaka Finoza. Wadina.
เป็นแหวนเพชรชุบ <laughs> เพชรปลอมซีแซด
Gabafa
อุ้ยอุ้ย
Yishmadin,
ว้าว กระโปรงกระดก
Taler,
อุ้ยล่ม <laughs> อย่าบัง
Maruj,
อุ้ย แขกถือล่มกันบังอุ้ย มองไม่เห็นมาถึงตอนที่เราชอบที่สุดแล้วทุกคนแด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  เจ้าสาววิ่งกลับบ้านอีกแล้วไม่มีลิมูซีนอีกแล้วอุ้ยดูชุดสวยจังเลยเป็นลูกไม้แล้วก็มีความระยิบระยับวิบวับ ถ้าถ้าเดินน้องแบบปวดฉี่ อืม ก็อกด้วยอุ้ยอันนี้จะเป็นชุดในซีซีหรือเปล่าสวย
Yeah.
ไปกลับบ้านเถอะ เอาละ <laughs> ทุกคน <laughs> โอ้ยอ๋อมันเป็นอย่างนี้ <laughs> โอโอเคโอเคอืมเอ่อเกมซิมนี่มันเป็นเกมตลกสินะ
Toba.
โอ้ยทุกคน ระหว่างที่เราแต่งงานกับหลับอยู่ตาเจมาหาแล้วเลือดท่วมเลยตาเจเป็นวิญญาณตาเจทำอะไร <laughs> ตอนตายก็ตายตอนนี้ตอนเป็นผียังจะมายุ่งกับห้องน้ำอีกแต่ทุกคนตอนเราตื่นนอนก็เป็นเวลาเกือบสิบโมงแล้วเนาะเราจะจัดงานอีเวนต์นะคะเราจะจัดเป็นอาหารค่ำ เรามาทำไก่งวงกันนะคะ อุ้ยมันมืดมองไม่เห็นเลยอะตรงนี้แล้วกันเนาะคุณสาแต่งตัวอะไรเนี่ยขายขี้หน้าจังเลยต้องรีบเชือดแล้วแหละ <laughs> อ่า วางกลางโต๊ะแบบนี้เลยนะคะเราก็ต้องเรียกทุกคนมากินด้วยเนาะ อุ้ยวางยาพิษเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Oh.
เรียกให้มากินอาหารนะ
Ooh. Ooh. Aboard.
มากินข้าวค่ะมากินข้าวไก่งวงเสร็จแล้วทุกคน
Torg.
ตรงนี้ต้องทำให้เป็น silver เนาะเต้นอันนี้น่าจะง่ายแล้วก็พูดขอบคุณรอบหนึ่งโอเค
Sarpava Baral.
วิคุณดอนสวัสดีค่ะคิดถึงคุณดอนจังเลยอ้าวอีตาบราเดนไม่รู้จักคู่ของคุณมาสักพักแล้วเขาหึงแล้วเหรอเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะแต่จริงๆเราต้องทำนะทุกคนเราจะต้องโรแมนติกเราจะต้องจีบสักครั้งหนึ่งไหมอู้อู้เต้นค่ะเต้นอู้
Uh-huh.
<laughs> เขาเห็นเราไหมเนี่ยคุณสามีเอาเห็นนะโกรธแล้วนะโกรธ
Uh-uh.
<laughs> อ้าวแก้ผ้าเฉยเลย
Navi.
เอาล่ะค่ะทุกคนทีนี้เนาะเรามาวางแผนกันว่าเราอยากจะทำยังไงเคยเล่นวัยชราอยู่แล้วมันมีคำเวลาหลังจากวู้ฮู้ว่ารู้สึกเหนื่อยล้าและความเหนื่อยล้าจะทำให้วัยชราตุยเย่ซึ่งรอบนี้เราอยากจะลองวิธีตายแบบนั้นนะคะว่าการวู้ฮู้จะทำให้ซิมวัยชราตายได้จริงไหม <laughs> เราจะลองรอบแรกกันนะคะว่าวู้ฮู้กับบาเดนที่รักคุณไปอุ้ยเหม็น <laughs> เหม็นนะคะที่รักคุณไปไหนมาทำไมเหม็นจังเลย ไม่เป็นไรมา
Zombo Funi.
เราอยากรู้ว่าต้องทำกี่ครั้งเขาถึงจะตุยเย่
Robna Yibs.
เอาเขาหลับไปเลยทุกคน ตอนนี้เราหิวด้วยนะ กินข้าวพักก่อน มันลองวูฮูรอบที่สองที่รักคะอีกสักรอบได้ไหมคะ
Love.
<laughs> โอเค โอเค <laughs> ได้ได้ได้ มันมีพลุทุกครั้งเลยเหรอ มามามา รอบที่สาม เขาเริ่มเหนื่อยแล้ว เขาเริ่มเหนื่อยแล้ว เหนื่อยล้าอย่างแรง รอบที่สี่ตาลอย <laughs> เป็นไง เป็นไงตอนนี้ เหนื่อยอีกนะ ความเหนื่อยเพิ่มขึ้นนะคะ เห็นลูกศรสีแดงๆตัวนี้ไหม คือเหนื่อยสุดๆ อุ้ยมีพลุอีกมีพลุอีกแล้ว ที่รัก ยังไม่หนำใจขออีกรอบ
Oh, yes.
<laughs> รอบที่หกใช่ไหมเหนื่อยล้าขั้นร้ายแรง อุ้ยเหนื่อยล้าขั้นร้ายแรงกำลังจะจากการเหนื่อยล้าเกินไป หอบเลยหอบเลยอุ้ยอุ้ยล้ม อุ้ยจับชีพจรตัวเองเลย แล้วเราก็ปิดประตูไม่สนใจ <laughs> ว้า เสร็จไปอีกหนึ่งหนึ่งใช่ไหมเหนื่อยล้าขั้นร้ายแรง สรุปคือประมาณหกครั้ง ที่รักไปไหนโอ้
Mordu?
my god เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลย
<laughs> No, Clevite.
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ <laughs> โอ้โหท่าฟันอย่างเท่
Shmoon.
เสร็จไปอีกหนึ่งทุกคน เอาละค่ะ เดี๋ยวจะเอาหลุมศพของเขานะ ไปวางไว้ใกล้ๆเจเนาะ คนที่สอง อุ๊ย เราลืมนะคะ เราจะต้องสลักคำจารึกด้วยนะ คนนี้ชื่ออะไรนะ ลืม ราเดนไหม เสียชีวิต โดยแม่ม่ายดำ เสร็จแล้วนะคะสำหรับ Challenge Part สอง กับคุณบาเดนนะ คนนี้เราเจอในแอปสารากรรมเทพเนาะ แล้วก็เราชวนไปเดท แล้วก็แต่งงานแบบรวดเร็วมากๆเลยนะคะ เขานำเงินมาให้เรา สองหมื่น Simoleon ตอนนี้จำนวนเงินเรามีที่ เจ็ดหมื่นสองร้อยยี่สิบเจ็ด Simoleon เรายังขาดอีกประมาณ เก้าแสนสามหมื่น นะทุกคน เออลองคิดดูนะคะว่าถ้าไม่มีคนรวยเลยในซิมอะแต่ทุกคนเอามาแค่สองหมื่น สองหมื่น สองหมื่น สองหมื่นอะเราก็จะต้องมีทำ challenge นี้ประมาณ ห้าสิบ ตอน <laughs> Oh my god นี่มันบ้ามากเลยนะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะได้รับความบันเทิง รอบนี้ก็ยังไม่เห็นเลือดเนาะ เพราะว่าอยากลองการวูฮูจนตายดูนะคะว่าเป็นยังไง ช่วงนี้พี่จูนจะลงเกมสองเกมนะคะ ก็จะมี The Sims แล้วก็มี Monster Hunter เนาะ ถ้าใครเบื่อ The Sims ก็ลองไปดู Monster Hunter ได้เกมนั้นก็เล่นสนุกเหมือนกัน มี Monster ให้เราล่าเยอะมากๆเลยนะคะ โอเค บ๊ายบายทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าใน part สามนะคะ บ๊ายบายค่ะ